ฮัลโหล สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เป็น Reaction แบบ special ปะ special ปกติแล้วเราไม่ค่อยได้ React MV เพลงเท่าไหร่นักนะทุกคน แต่นี้คือนิดนึงนิดนึงเพราะว่าเป็นผลงานการอำนวยการสร้างจากค่าย copyabangkok นั่นเองปรบมือค่ะ นี่เลยค่ะทุกคน Official MV ทอประกายนะคะ ทุกคนผู้ขับร้องก็คือคุณเต๋าทัศนัยนั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวเราดูกันว่าเรื่องราวข้างใน MV จะเป็นอย่างไร เพราะว่าอ่ะพูดตามตรงว่า แบบทางค่าย copyabangkok ก็ดูเหมือนว่า proud to present อะไรแบบนี้ แล้วก็ดูทรงเหมือนว่าปล่อยออกมาช่วงสงกรานต์ปะอ่ะช่วงสงกรานต์คือคลิปนี้เราถ่ายก่อนสงกรานต์นะทุกคนก็ดูทรงแล้วเพลงนี้น่าจะได้เปิดในช่วงสงกรานต์อย่างแน่นอนนะคะ ก็ดูกันว่าจะมีความม่วนขนาดไหนนะทุกคนลองมาชิมลางผลงานการกำกับ MV การสร้าง MV เพลงของทาง copyabangkok กันนะคะคุณผู้ชมค่ะอ่ะเอาเป็นว่าไปดูซิว่า MV เพลงนี้จะเป็นอย่างไรกับทอประกายค่ะทุกคนไปค่ะ
Reaction Reaction ฉันตั้งใจมาก Reaction RmonS Reaction
เอาดีๆ feel ฉันเวอร์ feel แบบสมัยแบบตุ๊ดเด็กอะไรเงี้ย
สิไปเป็นดาราลาแล้วท้องนาวันข้างหน้าฉันจะเฉิดฉา
เอาเป็น feel เพลงลูกทุ่งแนวเนี้ยเหรอ
ย ฉันจะรวย ฉันจะสวยฉันทอประกา
อ่า
ย
สมัยฉันตอนเด็กๆก็เป็นอย่างเงี้ย
โอ้ยโคตรจะเหนื่อยพ่อกับแม่ก็แสนลำบากชีวิตยากและจนขัดสนแท้ คิดหาทางออกคอยสิหนีชีวิตมันนอกเปิด TikTok ว่าต้องเฮ็ดจังใด
เออ
เบิ่งโทรศัพท์เจอคู่จิ้นเขามีแฟนคลับพรีเซนเตอร์เฮ็ดงานเงินคักหลายความสวยฉันก็ได้อยู่เรื่อง acting ก็คล้ายชมพู่ซีรีส์วายคงไม่ยากเกินไป อย่างเข้าเมืองเพื่อความฝันเพราะชีวิตมันสั้นฉันเลยต้องสู
แบบยั่วแบบสั้บ
ปล่อยใครนั้นดูถูกก็สร้างแม่มันเถาะทำและสู้ต่อไป
แล้วบทนางยั่ว เออเอา
สิไปเป็นดาราลาแล้วท้องนาวันข้างหน้าฉันจะเฉิดฉายต้องโด่งต้องดังได้ถือรางวัลนักแสดงของซีรีส์วาย นายเอกอีสานจะสร้างตำนานเรื่องความรักทำกลางฝูงควาย ฉันจะรวย ฉันจะสวยฉันทอประกาย
เออเลิศฉันจะรวยฉันจะสวยฉันทอประกายค่ะ เธอก็ยั่วเกินพวกเธออ่ะหยุดยั่วกันก่อน มันจะไม่ได้ฟังเพลงแม่ อ่ะ เออมันจะบอกได้ฟังเพลง
ไปตั้งกองแทนแม่กุชชี่อยากใส่กุชชี่ได้บอได้บอ
โอ้ย
อาบแดดหน้าดำทุกวันตอนนี้เดินเส้นทันได้บอได้บอเบื่อแล้วคนธรรมดาอยากเป็นดาราได้บอได้บอ
อ่ะ อ่ะ <laughs>
ได้บอได้บออยากเป็นดาราได้บอได้บอ
อุ้ยจริตเพลงมันได้ แกนึกปะจริตเพลงมันได้
อย่างเข้าเมืองเพื่อความฝันเพราะชีวิตมันสั้นฉันเลยต้องสู้พอให้ใครนั้นดูถูกก็สร้างแม่มันเถาะทำและสู้ต่อไป
เอ๋ย ไปค่ะพี่สาว
สิไปเป็นดาราลาแล้วท้องนาวันข้างหน้าฉันจะเชื่อชายต้องโด่งต้องดัง
จริตเป็น feel เพลงแบบ
ได้ถือรางวัลนักแสดงของซีรีส์วาย
เพลงประกอบละครซีรีส์ แบบละครเพลงอ่ะ
นายเอกอีสานจะสร้างตำนานเรื่องความรักทำกลางฝูงควาย ฉันจะรวย ฉันจะสวยฉันทอประกา
เออ
ย ฉันจะรวย ฉันจะสวยฉันทอประกาย
เออเอา ตัวแม่ตัวมัมค่ะทอประกายค่ะ ฉันจะสวยฉันจะรวย ฉันจะทอประกาย
ไปเป็นดาราลาแล้วท้องนาวันข้างหน้าฉันจะเชื่อชายต้องโด่งต้องดังได้ถือรางวัลนักแสดงของซีรีส์วาย นายเอกอีสานจะสร้างตำนานเรื่องความรักทำกลางฝูงควาย ฉันจะรวย ฉันจะสวยฉันทอประกาย
เออปรบมือค่ะอำนวยการสร้างโดย copyabangkok นะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเพลงที่น่าสนใจในการเปิดช่วงสงกรานต์นี้นะคะ ฉันจะสวย ฉันจะรวย ฉันจะทอประกาย <laughs> แต่คือ MV เพลงนี้คือดึงจุดสนใจอยู่เนาะจากที่เรากำลังจะฟังเพลงม่วนๆ ถ้าเรานั่งดู MV ด้วยก็คือ เราก็จะมีความล็อกแรก เราก็จะมีความเอ๊ะยังไงนะ เพลงนี้ร้องอะไรนะ อะไรนะยังไงซีอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> แก MV ก็เสี่ยวเกินแม่ เกินไปป้า MV เธอก็เสี่ยวเกินนะคะทุกคนนั่นคือเพลงนี้เปิดช่วงสงกรานต์ได้เลยเหมาะมากเอาจริงป่ะเธอจริตเพลงเขาดูเป็น feel แบบว่าถ้าเราย้อนกลับไปดูแบบละครสมัยก่อนนะบ้านเราละครสมัยก่อนทำแบบแนวเป็นแบบเพลงลูกทุ่งละครเพลงลูกทุ่งค่อนข้างเยอะนั่นคือเพลงเนี้ยจริตนั้นเนอะป้าพอฟังปุ๊บมันก็รู้สึกว่านึกถึงสมัยก่อนเหมือนกันเนาะแล้วก็บวกกับ MV เปิดมาที่เป็นตุ๊ดหัวโปกซึ่งเราก็เป็นตุ๊ดหัวโปกเราก็จะมีความแบบจริตนี้จริตแบบเต้นงานโรงเรียนคือจะต้องเป็นเพลงนี้ปะ <laughs> แม่เต้นงานโรงเรียนมันต้องเพลงนี้มา ฉันจะสวยฉันจะรวยฉันจะทอประกายอะไรเงี้ยแล้วก็มีการเปลี่ยน pattern แถวอะไรอย่างงี้ก็ว่าไปเนอะป้า นะคะทุกคนก็โอเคนะคะโดยรวมแล้ว enjoy happy นะคะกับเพลงโจะโจะนอกเหนือจากความน่าสนใจข้างในความเป็น MV แล้วก็ในเรื่องของงานภาพงาน costume ต่างๆนานาก็ไม่ได้ผิดหวังนะคะทุกคนเพราะว่าเราก็เสพงานของทาง Copy A Bangkok มาหลายๆ ครั้งหลายๆ คราเราก็จำ character การแบบการวาง pattern การวางงาน art ของเขาได้นะก็คือ MV นี้ก็ทำออกมาได้ดีเพราะก็จะมีความ colorful ที่เป็นลายเซ็นของทาง Copy A Bangkok อยู่แล้วนะทุกคนนั่นคือ Mix and Match ในเรื่องของเสื้อผ้าในเรื่องของ costume แล้วก็ในเรื่องของการจัดฉากออกมาได้แบบโอเค ดูสนุกสนานดู colorful มากๆอยู่แล้วเป็นทุนเดิมนั่นคือมันก็เลยทำให้องค์ประกอบโดยรวมของ MV แล้วก็เพลงมันมีความคล้องจองกันมันมีความไปข้างในทิศทางเดียวกันนั่นเองนะทุกคนโอเคไหมคะตามนั้นค่ะยังไงก็ฝากไว้ด้วยกันกับผลงานเพลงที่อำนวยการสร้างโดย Copy A Bangkok นะคะทุกคนใครที่อยากจะฟังก็สามารถไปฟังได้ที่ YouTube ของช่อง Copy A Bangkok ได้เลยนะไปวนดูไปกดกอวนดูMV นะทุกคนเพราะว่าข้างใน MV ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าสนใจ MV ทำออกมาดีนะคะทุกคน MV ทำออกมาสวยนะคะ MV ทำออกมาได้แบบได้น่าสนใจนะคะแล้วก็ เพลงก็น่าสนใจเป็นทุนเดิมอยู่แล้วแต่ถ้าแบบเพลงก็น่าสนใจ MV ก็น่าสนใจมันก็จะทำให้เราแบบวนดูได้หลายๆรอบโอเคไหมคะ <laughs> ทุกคนตามนั้นนะคะปรบมือค่ะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยละกันนะทุกคนกับผลงานเพลงทอประกายเย้ เอาจริงปกติแล้วเราแบบไม่ค่อยได้ reaction MV เพลงสักเท่าไหร่โอเคไหมคะอันนี้ก็ถือว่าโอเคเป็น special reaction อ่ะเอาเป็นว่าวันนี้ก็พูดไว้สั้นๆเท่านี้ละกันนะทุกคนวันนี้ถ้าพวกคุณพูดจาไม่ดีหรือว่า reaction ไม่ถูกจริตใครต้องขอกราบอภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะเอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะบ๊ายบาย
วันข้างหน้าฉันจะเฉิดฉายต้องโด่งต้องดังได้ถือรางวัลนักแสดงของซีรีส์วายนายเอกอีสานจะสร้างตำนานเรื่องความรักทำกลางฝูงควาย ฉันจะรวยฉันจะสวยฉันทอประกาย